ไม่ว่าแอปไหนๆที่เราไม่สามารถเข้าใช้งานได้ แอปธนาคาร แอปการเงิน แอปต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่ปัญหามันจะมาจากเราอัปเดตไม่ได้ ใครที่มีปัญหาเรื่องอัปเดตไม่ได้เนี่ย เราต้องวกกลับไปดูที่ตัวมือถือเราก่อนนะครับ เราจะต้องเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือ แล้วก็ทำการอัปเดตที่มือถือก่อน แล้วเราถึงจะสามารถอัปเดตแอปต่างๆได้ ดังนั้นวิธีแก้สำหรับคนที่อัปเดตแล้วอัปเดตไม่ได้ หรือใครที่ไปที่การตั้งค่าแล้วไปไม่ถูกว่าไปยังไง คุณหนึ่งมีเคล็ดลับเด็ดมาแนะนำให้ครับ ไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการท่านผู้ชมนิดนึง ขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนเลยครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วคนหนึ่งทราบด้วยนะครับ เรามาร่วมด้วยช่วยกันในการแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ไปด้วยกัน ไป เราไปดูกันต่อเลยครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่พวกเราจะไปดูวิธีการอัปเดตที่คุณหนึ่งจะเอามาแนะนำให้นะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะปรับพื้นให้พวกเราเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ว่าการอัปเดตแอปในที่นี้มันหมายถึงการอัปเดตแอปต่างๆอย่างเงี้ยนะครับสำหรับใครที่อัปเดตไม่ได้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาพวกเราจะอัปเดตเนี่ยเราจะไปที่ Play Store ใช่ไหมครับ แล้วกดไปที่รูปคนของเรา ไปที่จัดการแอปและอุปกรณ์ ในหน้าเนี่ยมันจะมีคำว่าอัปเดตท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยให้ท่านผู้ชมกดอัปเดตทั้งหมดตัวเนี้ยครับ แต่ในนี้บางคนเนี่ยกดอัปเดตแล้ว มันก็คือมันอัปเดตล่าสุดแล้ว แต่เราก็ยังไม่สามารถเข้าแอปต่างๆเราได้ เพราะแอปมันล้าสมัยอย่างเช่นแอป ไลน์ แอปการเงิน แอปธนาคาร แอป TikTok แอปอะไรของเราเนี่ยมันล้าสมัยนะครับ ในที่นี้หมายถึงว่าเราอัปเดตแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังไปต่อไม่ได้ เพราะว่าตัวไฟล์หลักของเราก็คือตัวโปรแกรมหลักเนี่ยก็คือ Android version เนี่ยมันต่ำเกินไปนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับอ่ะวิธีการนะครับให้ท่านผู้ชมไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเรานะครับ ไปที่การตั้งค่า แล้วไปหาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ท่านผู้ชม หาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ให้ได้กับคำว่าอัปเดตนะครับ มันจะมีสองอย่างเห็นไหมถ้าใครมีคำว่าอัปเดตก็กดอัปเดตเข้าไป แล้วถ้ามีคำอัปเดตเนี่ยกดอัปเดตไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือเกี่ยวกับโทรศัพท์ ให้เราไปที่เกี่ยวกับนะครับ ในหน้าเกี่ยวกับเนี่ยมันจะไม่เจอคำว่าอัปเดตเห็นไหมท่านผู้ชม ดังนั้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมกดไปที่เวอร์ชันกดไปที่เวอร์ชันเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมมันบอกว่าไม่พบการอัปเดตนะครับ ดังนั้นให้เรากดตรงนี้ตรวจสอบการอัปเดต ปรากฏว่าไม่พบ ถ้าใครเจอแบบเนี้ยแสดงว่าเราไปต่อไม่ได้ แต่คุณหนึ่งมีเคล็ดลับและเทคนิคพิเศษท่านผู้ชม วิธีให้ท่านผู้ชมกดไปที่จุดสามจุดครับด้านบน แล้วให้ท่านผู้ชมไปตรงนี้ครับ เนี่ยดาวน์โหลดแพ็กเกจล่าสุดท่านผู้ชมเห็นไหมตัวบนสุดเนี่ยดาวน์โหลดแพ็กเกจล่าสุดกดเข้าไปครับ ในระหว่างนี้รอครับอ่ะคุณหนึ่งบอกเพิ่มเติมนิดนึงท่านผู้ชมอย่าลืมเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตท่านผู้ชมด้วยนะ เพราะตัวนี้ขั้นตอนนี้สำคัญมาก แล้วก็อย่าลืมเช็คหน่วยความจำคงเหลือด้วยครับ รูปวิดีโออะไรที่ไม่ใช้ลบออกก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำขั้นตอนนี้ เพราะว่าในระหว่างนี้ถ้ามันตรวจพบเจอปุ๊บเนี่ยมันจะต้องทำการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับอ่านี่นี่คือเทคนิคพิเศษอยู่ขั้นตอนนี้แหละ บางคนเนี่ยเข้ามาแล้วกดตรวจสอบแล้วกดอะไรแล้วก็ปรากฏว่ามันบอกล่าสุดล่าสุดแล้วนะครับ ดังนั้นเราต้องใช้วิธีการเส้นทางลัดคือกดไปที่จุดสามจุดอย่างที่หนุ่มบอกเห็นไหมนี่ เห็นไหมว่ามันอัปเดตได้ท่านผู้ชมดู ในระหว่างนี้รออย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็สำคัญคืออย่าลืมดูแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่เราจะต้องไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าในที่นี้คุณหนึ่ง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคใช้ได้นะครับ อย่าลืมดูตรงนี้กันด้วยนะครับ อ่าในระหว่างนี้เราก็รอครับ รอให้มันขึ้นอัปเดตตัวนี้ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หลังจากที่เขาทำดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เขาก็จะขึ้น sync แบบนี้นะครับ ก็คือทำการติดตั้งอะไรต่างๆนะครับ อันนี้คุณหนึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ อ่า ก่อนหน้านี้นะครับ ในช่วงเวลาเนี้ยที่มันดาวน์โหลดอยู่นะมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะท่านผู้ชมนะ มันใช้เวลาสักพักหนึ่งเพราะว่าคุณหนึ่งกอคลิปให้มันเร็วขึ้นนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ท่านผู้ชมดูนะครับ มันขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กด reboot ตอนนี้ครับ reboot ตอนนี้ ย้ำนะ อย่าลืมดูในเรื่องของแบตเตอรี่หน่วยความจำด้วยนะท่านผู้ชมนะ อ่ะ มา เรากด reboot เลยครับ ในระหว่างนี้นะครับ เครื่องจะทำการปิดแล้วเปิดมือถือใหม่ขึ้นมานะครับ แนะนำว่าการที่เราจะอัปเดตเนี่ยให้ทำในช่วงเวลาที่เราไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับ จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานานมาก ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดมีไลน์มีข้อความมีงานการอะไรโทรเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวมันจะรบกวนในช่วงเวลาของการอัปเดตกันนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องให้ระวังเรื่องนี้กันด้วยนะ เข้ามาเสร็จปุ๊บในหน้าปกตินะครับ อันนี้เราจะไปเช็คเวอร์ชันกันนะครับ เช็คเวอร์ชันกัน เราก็จะไปที่ในฝั่งของ อ่า การตั้งค่ามือถือเรานะครับ แล้วไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ ดูซิเราได้เท่าไหร่ โอ้ คุณหนึ่งได้แค่เวอร์ชันสิบสี่ เท่านั้นเองท่านผู้ชมนะครับ สิบสี่ ก็แสดงว่ามันขยับขึ้นมาอีกแค่ ศูนย์จุดหก เองนะครับ ท่านผู้ชมได้เวอร์ชันเท่าไหร่กันบ้างครับฮะ ได้เท่าไหร่ก็ยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวคุณหนึ่งจะกดเข้าไปดูว่ามันจะให้เราอัปเดตอะไรได้ไหม มันบอกว่าไม่พบการอัปเดตเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็ไปดูที่ตรงนี้ ดาวน์โหลดแพ็กเกจล่าสุด เดี๋ยวให้มันเช็คอีกทีหนึ่งว่าจะไปต่อได้ไหม ถ้าไปต่อได้เราก็ไปต่อเลยนะท่านผู้ชมนะ อ่ะ ไปต่อได้ครับ คุณหนึ่งก็จะไปแบบนี้เรื่อยๆท่านผู้ชม ทีนี้เนี่ยกระบวนการมันอ่ะมันจะเหมือนกับเมื่อก่อนหน้านี้มันก็จะดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ reboot หน้าจอทำแบบนี้ครับท่านผู้ชม ถ้ายังสามารถทำได้ก็ทำไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวคุณในขั้นตอนเนี้ยเดี๋ยวคุณหนึ่งจะละไว้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูกันว่า ถ้าเราทำจนสุดแล้วเนี่ย เราจะไปทำในขั้นตอนไหนต่อ ไปเราไปดูกันต่อเลยครับ อ่ามาต่อกันท่านผู้ชม หลังจากที่เราทำการอัปเดตนะครับ ไม่ว่ามันจะให้อัปเดตกี่ครั้งก็ตามท่านผู้ชมทำตามนั้นให้ครบนะ พอทำตามนั้นครบเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนี้เราจะต้องวกกลับมาทำการอัปเดตตัวแอปเราด้วย แอปเราจะได้สามารถอัปเดตได้ แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติกันนะครับ วิธีการก็ไปที่ Play Store แล้วไปที่รูปโปรไฟล์ของเรา ไปที่จัดการแอปและอุปกรณ์ แล้วไปที่อัปเดตทั้งหมดตัวนี้ครับ กดอัปเดตทั้งหมดนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะ กดไปดูเนี่ยฮะเขาก็จะทำการการอัปเดตแอปที่มันยังสามารถอัปเดตได้ต่อนะครับ นี่คือเทคนิคพิเศษสำหรับคุณหนึ่งนะ ท่านผู้ชมก็เลือกอัปเดตอ่าถ้าอัปเดตเสร็จแล้วมันจะขึ้นอย่างเงี้ย ตรวจหาการอัปเดตนะครับ แล้วก็กดตรวจซะหน่อย ว่ามีตัวไหนให้อัปเดตไหมอ่าถ้าไม่มีแล้วก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ เราก็ปัดออกไปได้เลยนะครับ เพียงแค่นี้เราก็ไม่ต้องไปซื้อมือถือใหม่แล้วท่านผู้ชม เราทำการอัปเดตแบบนี้ เพราะหลายๆคนเนี่ยบางทีไปกดอัปเดตปุ๊บมันบอกว่าอัปเดตแล้วอัปเดตแล้วใช่ไหมครับ ก็ใช้อีกวิธีหนึ่งคือกดที่เป็นจุดสามจุดนะท่านผู้ชมนะ แต่น่าเสียดายมากๆท่านผู้ชมพอดีคุณหนึ่งตอนเนี้ยคุณหนึ่งมีแค่เครื่องตัวเนี้ยเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวมีเครื่องรุ่นอื่นๆเดี๋ยวคุณหนึ่งจะเอามาแนะนำให้อีกนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องโปโกนะครับ ก็คือใช้เทียบเคียงกับพวกเจ้าตัว Redmi Xiaomi เครื่อง Mi เนี่ยได้เลยนะครับ เมนูจะใกล้เคียงกัน ท่านผู้ชมก็เอาไปปรับใช้กันนะครับ ส่วนยี่ห้อรุ่นอื่นๆ ก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ส่วนใครใช้มือถือยี่ห้อรุ่นอะไรบ้างนะครับ เข้าไปดูแล้วมันไม่เหมือนหรือว่าทำแล้วมันไม่ได้อะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์บอกคุณหนึ่งไว้นะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะพยายามหาเครื่องให้ตรงกับรุ่นที่ท่านผู้ชมใช้อยู่รวบรวมมา แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแนะนำให้ตามหลังมาอีกทีหนึ่ง ข้อดีของการอัปเดตแบบนี้คือ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อมือถือใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอัปเดตตามที่คุณหนึ่งแนะนำแล้วเนี่ย อัปเดตจนสุดแบบนี้แล้วนะครับ มันไปไม่ถึง สิบสี่ กว่าครับ ก็คือปัจจุบันเนี่ย สิบสี่ กว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครต่ำมาก สิบสาม สิบสอง หรือว่าต่ำลงไปเนี่ย โอ้ อันนั้นน่ะ ถ้าอัพไม่ได้อย่างที่คุณหนึ่งแนะนำนะ ถ้าไปต่อไม่ได้เนี่ย อันนั้นถึงเวลาที่เราจะต้องซื้อมือถือใหม่หรือว่าเปลี่ยนเครื่องแล้วนะครับ ยังไงก็พิมพ์บอกให้คุณหนึ่งทราบนิดนึงว่าของเราไปได้ถึงวงเวอร์ชันล่าสุดเท่าไหร่นะ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มาอ่านคอมเมนต์ร่วมกันนะครับ ว่าเราทำแล้วเราอัพได้ถึงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใครอัพไม่ได้หรือติดอะไรยังไงก็พิมพ์เอาไว้แล้วกันนะครับ เราจะได้รวบรวมแล้วเดี๋ยวเรามาร่วมด้วยช่วยกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์เข้ามีประโยชน์คนหนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ มาเรามาร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้ด้วยกันนะครับ จัดไปครับ